คุณผู้ชม จุดหนึ่งพาไปดูป่าปลูกกันบ้างค่ะ เป็นสวนเกษตรปลูกกันในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ยุคก่อนเวลาเรานึกถึงภาคอีสานคงนึกไม่ออกว่าภาคอีสานปลูกยางพารา แต่ว่า ห้าถึงสิบ ปีมานี้ภาคอีสานปลูกยางพารากันเยอะ แต่ก็เจอปัญหาค่ะคุณผู้ชมราคายางพาราไม่ค่อยจะดีขึ้นขึ้นลดลง แล้วก็ส่วนใหญ่ราคาตกต่ำด้วยนะคะ ดังนั้นเกษตรกรในภาคอีสานโดยเฉพาะจุดนี้ปักหมุดรายงานจากตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะ หาทางรอดค่ะ ยางพาราไม่ไหวปลูกทุเรียนในสวนยางพารากันไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ทุเรียนตอนนี้ปลูกอินทผลัมด้วยค่ะคุณผู้ชม เป็นสินค้าที่เป็นรายได้เสริมควบคู่กับยางพารานะคะ ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณธงชัยพูดเพราะนักข่าวพลเมืองสภาเกษตรกรค่ะ
หลังจากที่ประสบปัญหาราคายางตกต่ำเกษตรกรหลายรายในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นายสิทธิ์วงตาแสง
โอ้โห เขาว่าอร่อยสุดยอดเลยอะ
เจ้าของสวนทุเรียนลุงสิทธิ์หนึ่งในเกษตรกรหลายสิบรายที่ประสบความสำเร็จในการปลูกทุเรียนแทนยางพารา
คิดว่าจะ ทำสวนยางให้มันเป็นสวนทุเรียน
อืม
เหมือนกับ กันทารักษ์เหมือนขุนหาร
อืม
รายได้จากผลผลิตที่ทำทุเรียนนี่มันดีกว่าทำยางทั้งปลูกซ่อมปลูกแซมก็สามร้อยกว่าต้นภูมิใจ
ครับ ภูมิใจได้เยอะไหมครับ
ที่ตัว ไม่เยอะหรอกแต่
ไม่เยอะ
ไม่เยอะแต่ภูมิใจว่าเราทำได้
แล้วตอนนี้เราขายกิโลเท่าไหร่
คือตอนนี้นี่ ที่ยังไม่สุกโนกิโลละร้อยเจ็ดสิบ
ครับ ครับ
ที่สุกแล้วก็ แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ ขนาดของเขา
อืม ครับผม
ถ้าใหญ่หน่อยแล้วก็หกสิบ
ครับ
ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบแล้วแต่
ครับผม
ถ้าลูกใหญ่สิบโลสิบเอ็ดโลอย่างนี้เราก็ลดราคาลงมาหน่อย
การปลูกทุเรียนไม่ใช่เรื่องง่ายนัก
ค่อยให้น้ำมัน ทีนี้ก็ให้น้ำตามปกติ
เกษตรกรควรให้ความสนใจ
ไม่มากเกินไป
หมั่นดูแลรักษา และเอาใจใส่เป็นพิเศษ
ปุ๋ยปุ๋ย
เนื่องจากสภาพภูมิอากาศในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน ต้องอดทนเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ธงชัยพูดเพราะ นักข่าวพลเมือง สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ รายงาน
ฟังสัมภาษณ์แล้วไม่แน่ใจว่านาทีนี้สรุปแล้วทุเรียนเป็นรายได้หลักหรือยางพาราเป็นรายได้หลักกันแน่นะคะ